อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูอ้อยตั้งแต่ปลูกไว้ พี่น้องเอ้ย ไม่ได้มาดูสักที ตั้งแต่ปลูกไว้ โอ้โห เกินคาด งามเกินคาด ตั้งแต่ปลูกไว้ไม่ได้มาดูเลย เมื่อนี้เพิ่งมาดู 2 เดือนนะ โอ้ย แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย แจ๋ว โอ้ย ดูงอกดู เฮ็ดดีจางบอกสัง โอ้ ออกดีมากๆ โอ้ ตอนมารดน้ำ งอกห่างๆ โอ้ แจ๋ว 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 แบบนี้ ยิ้มจนเหงือกแหกแบบนี้ เออ พี่น้องเอ้ย ยิ้มจนเหงือกแห้งนะครับ แบบนี้ อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ